สวัสดีครับ น้องโซนเองนะครับ
วันนี้จะมาเล่นซ่อน
ซ่อนแอบ
ซึ่งเดี๋ยวพี่ซีจะเป็นตากล้องให้นะ คนต่อไป
สวัสดีค่ะแพรฟ้าค่ะ มาจากช่องแพรฟ้าแสงดาวน่ารักค่ะ
อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ เดี๋ยวน้องจะลงคลิปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องมีแค่2คลิปเอง
เออ
เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆใช่ไหมคะ คิดว่าจะทำช่องต่อใช่ไหม ที่ลงไปวันก่อนก็
ไม่ได้ทำโคตรนานอะ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะ ตั้งแต่เด็กกว่านี้เลยนะ นี่หลายปีแล้วนะ น้องแสงดาวคะ มาจากช่องอะไรคะ
ช่องแพรฟ้าแสงดาวน่ารักค่ะ
ค่ะ ก็เป็นพี่น้องกันนะ อย่างนี้เลย ใครคนพี่ยกมือขึ้น 1 2 3 โอ้โห คนน้องค่ะ โอเค ส่วนช่องนี้ก็ไม่ต้องถามค่ะ ว่าใครเป็นพี่ คนพี่สูงกว่าอยู่แล้ว คนน้องเตี้ยค่ะ <laughs> ขำกันทำไม โอเค เดี๋ยวให้3คนโอนอยออก เพราะว่าคลิปนี้พี่ซินจะเล่นไม่กี่ตา แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นตากล้องตามถ่ายให้อย่างเดียวเลย มาโอนอยออกกันเลย3คนมาตั้งวงก่อน มา โอนอยออก
ออก
แพรฟ้าเป็น โอเค เดี๋ยวแพรฟ้านับเลยค่ะนับค่ะ
จะนับ
นับ1ถึง30ค่ะ
ถึง30นะ
ค่ะ ถึง30นับเลย
1 2
เดี๋ยวตามไปดูเด็กๆก่อนนะ
3 4
โอเค
5
นับไป
6
ใครตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดัก
8 9
Hábil oso perezoso.
แอบไหมคะที่แอบที่แอบ
El oso perezoso no es rápido, pero su táctica
เดี๋ยวตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่ไม่ใช่มานี่ก่อน
es muy astuta. Se sujeta fuertemente con sus garras y deja desconcertado a su rival
มาตรงนี้ เอาไปตรงนั้น พอ พอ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 ตรงนั้นแหละ
con sus lentos ataques. Pero en esta ocasión, el perezoso está en serios aprietos, ya que un puma lo ha visto como su desayuno.
โอเค
หายแล้ว
ซีมาตามถ่ายตรงนี้ไง
Es un hábil
โอเค
al que no le resultó difícil alcanzar
ว่าน่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่า
a este oso perezoso. Nunca se puede escapar de las garras de un puma
มีไหม ไม่มี
y del destino.
จะดูตรงนี้
อันนี้ตรงนี้ไม่มีเลย ว่างเปล่ามาก
Esta tortuga
เดี๋ยวตามไป
camina despreocupada por la sabana.
จะมีเสียงรบกวนนิดนึงใช่ไหมคะ เพราะเราไม่ได้อยู่กันเงียบขนาดนั้น
ไม่มี
นี่คือห้องเก็บของนะคะ ดูสภาพห้องเก็บของของบ้านของน้องแพรฟ้านะก็เยอะอยู่แหละ ของไม่มีอ่ะ เฮ้ยน้องหาน้อง ozone ก่อน
แป๊บนึงนะมันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
เสียงอะไร ไม่มี เสียงอะไร ไม่มี <laughs> พี่ฟ้าไปยกเต็นท์
มันได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
แล้วเสียงอะไรไม่มี ไม่เห็นมีเลย
น่าจะอยู่
Se las arregla para expulsarlo de sus dominios.
ไปหา
อันนี้ก็ยอดนิยม
เฮ้ย เห็นไหมอ่ะ
เฮ้ย
ดู
อย่าไม่เห็นซะแล้ว
แล้วเข้ามาหลายรอบแล้วนะไม่เห็นนะในห้องน้ำ
Si la tortuga desea
นี่คือเรามาถ่ายกันบ้านของแพรฟ้านะคะ
su víctima desdeñable, mordiéndolo tenazmente
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ
e intentando arrastrarlo hacia
แพรฟ้ายืนยันว่าจะทำช่องต่อใช่ไหม
y finalmente devorarlo.
น่าจะ เฮ้ยเราต้องยืนยันซีช่องเราอะ เดี๋ยวอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมก่อนเมื่อกี้อยู่ตรงไหน ซียังไม่เห็นเลยนะตอนนั้นอะเอาแพรฟ้าออกก่อน
Este otro caso
เมื่อกี้ดาวอยู่ตรงนี้นะคะ
quedó desconcertado
ตรงมุมนี้
คือเมื่อกี้
เก่งอะหลบเก่งมากเลยอะ
le fue arrebatado.
โอเคทีนี้น้อง ozone เป็นว่ะ
เย้ ไม่สอน
อย่าเพิ่งมานับที่เดียวกับแพรฟ้าเลยมา
นับตรงนั้น
เร็วมา
ผมไม่ใส่รองเท้า
มาจ้ะไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่คุณ ต้องนับที่เดิม ไม่ได้ใส่รองเท้า
เจ็บเท้า
นับตรงกลางจะนับตรงกลาง จะได้รู้นะจ๊ะอ่ะ
1 2 3 4
ถึง 30นะ
5 6 7
ไปแล้วนะคะ
8 9 10 11 12 13 14 15 16
อยู่ไหนกันน่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนเจอแล้วเลยนะ อยู่นี่ อ๋อโอเคโอเค ตัดภาพไปดูตอนเจอแล้วดีกว่า
บ้าพี่บ้าเห็นได้ยังไง
<laughs> โอ้พี่ฟ้าโดนเจอแล้วโอเคเดี๋ยวตามถ่ายน้องแสงดาวต่อเลยดีกว่า
เห็นได้ยังไงเนี่ย
เห็นได้สิเจอได้น้องสุนหาเก่งปะละ
อุตส่าห์เนียนนะ
มีอีกไหมข้างบนไม่มีค่ะไม่ให้ขึ้นไป
ข้างบนไม่ให้ขึ้นไป
ข้างบนไม่มีไม่ให้ขึ้นไปกลัวตก
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะ เนียนอยู่นะดาวเนียนตลอดเลยอ่ะถ่ายเจอคนสุดท้ายตลอดเลยเก่งมากเลยอ่ะ
มีคำใบ้มีคำใบ้ ใบ้ว่าอยู่ใกล้ๆผม
ใบ อยู่ใกล้ๆพี่ฟ้าแล้วก็อยู่ใกล้ๆโซฟาแค่นี้พอ ใกล้พี่ฟ้าใกล้โซฟาใกล้โซฟา
สามารถคุยกันได้
ใช่สามารถคุยกันได้
เดี๋ยวเขาจะรู้พิกัดนะ
ไม่มีนะ ดูเดี๋ยวไม่มี จะแอบสองคนได้ยังไงอยู่ตรงนี้
ไม่รู้พิกัด
จะแอบสองคนได้ยังไง ไหนยังไม่เห็นมีเลย ไม่มีไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลย
ไปให้ว่าอยู่ใกล้ๆโซฟาแต่ไม่ใช่โซฟานี้
นั่นแหละ
หนูไม่อยากจะเมานะพี่
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งน้อง ozone ลองไปหานี่ลองไปหาทางนี้ก่อน ลองไปหาหลังบ้านก่อน หลังบ้านอะมีไหม
อยู่ที่โซฟานะแต่เราว่าไม่ใช่โซฟา
พี่ว่านะเฟย์ไม่ต้องเสียเวลาดูแลหรอก
เราจะได้
พี่ว่าคนเราอ่ะดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้
มาหาตรงนี้
ว่ามีตังค์หรือไม่มี
มีไหม เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะตรงไหนอะ
พี่
ตรงนี้ไม่มี
เฟย์ลองคิดดู
ตรงไหนอะ
ถ้าเฟย์เหลือตังค์
ซิงก็ช่วยกันหาแต่ว่าไม่กล้าบอกหรอกไม่บอกเฉยๆเฮ้ยเลิฟลี่คิด
แต่งตัวส วยแล้วก็ซื้อเครื่องประดับหรู
สนุกนะช่องนี้ติดตามอยู่นะคะ เริ่มได้คิดเห็นก็น่าจะดีใจ
หนูชอบมากเลย หนูชอบช่องนี้มาก
ใช่มันสนุกมากเลยนะช่องนี้ เลิฟลี่คิดเนี่ย แล้วไม่เขาไม่ได้ดูมาเล่นซ่อนแอบไป <laughs> ชอบ
ก็ดูเลยว่าที่
ละครสั้นไง เราลืมบอกว่าเดี๋ยวช่องเราจะทำละครสั้นแล้วใช่ไหม
ไปก็เสียเวลาเปล่า
ฮัลโหลไม่อยู่
เดี๋ยว จะ
บ้านเจ้า
แล้วคิดดูเขาตัวเล็กแค่ไหนเขาไปแอบในรูทุกคน
ร้อน
แล้วทำไมส่องจากทางนี้ไม่เห็นน่ะ
ค่ะ ไม่สามารถคุยกันได้อะ เป็นอีกแล้วเหรอ
เนี่ยดูดิเขาตัวเล็กมากเลยนะรูนิดเดียวเขาแอบได้อะ
ต่อไปน้องทีเล่นด้วยใช่ไหม
ได้ต่อไปน้องซีเล่นด้วย มาเดี๋ยวน้องซีเป็นตากล้องเองเหมือนเดิม
ค่ะพี่
เดี๋ยวให้พี่ฟ้าเป็นตากล้องไหมหรือยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยวให้พี่ฟ้าเป็นตากล้องก็ได้ค่ะโอเค
คน แล้วใครเป็นคนหาใช่ไหม
เดี๋ยวซีนหาสิ
เอาสินหา
จะเล่นด้วยไง เดี๋ยวครั้งนี้น้องซีเล่นด้วยนะคะผมยุ่งไหม
ใช่ค่ะ
ผมยุ่งหน้าม้าซีนเปียกแล้วตอนนี้
หน้าม้าเปียกมากเลยค่ะเปียกเพราะถ่ายใช่ไหม เปียก
มีคนถือกล้องใกล้มือมากเลยนะเอามาซีนับไปนับที่เดิมค่ะ
ไม่รู้นะคะว่าเปียก มา เขาจะไปนับแล้ว
ช่องเราจะมีละครสั้นแล้วนะคะใครที่อยากดูละครสั้นต้องไปติดตาม ละครสั้นสนุกแน่นอน
แล้วก็จะมีคนเพิ่มมาคนหนึ่งด้วยแหละ
เรามีคนไม่เยอะนะการถ่ายอะแต่ว่าเราก็นั่นแหละ โอเคมาเดี๋ยวเราจะแอบกันไม่ใช่เดี๋ยวเราจะแอบโอเคเราจะเริ่มตัดภาพนะคะเมื่อกี้แพ้ฟ้ากดผิดไปนะ กดผิดโอเคมา
ขอโทษครับ
เริ่มนับนะ1 2 3 4 5 6
ไปถ่ายตรงนู้นแหละ
7 8 9
เอ๊ะเขาอยู่ไหนกันนะ น่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า เฮ้ยมีคนก็ไปอยู่ในไหนนะเหมือนมีคนอยู่ในนั้นนี่น้อง ozone จะแอบตรงนั้น ตอนนี้หา น้องแสงดาวไม่เจอนะ เฮ้ยปิดมันสีเจอละ ครับกำลังไป เขาบอกนะว่าหาน้องแสงดาวไม่เจอที่
อยู่ในบ้านปะ
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวแต่เราจะไม่หาในบ้านก่อนเพราะเราจะไปหาข้างบ้านก่อนทุกคน
แต่หาน้องแสงดาวไม่เจอเลย <laughs>
ยังไม่มีใครไปข้างบ้านไง
น้องแสงดาวไม่กล้าเข้าไปหลังบ้านแน่นอนอะ
เราไม่รู้
หรือเปล่านะ
ไม่มีอ่ะ
น้องแสงดาวคือไม่กล้าเข้าไปหรอก
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะอยู่ในท่อเปล่า
<laughs>
ไม่มีสินะตรงนี้ไม่มี
ถ้าอยู่ในท่อเป็นตัวอะไร
เพนนีไว
ฮะ
ไม่มีเราต้องย้อนกลับทางเดิมแล้วแดดก็ร้อนมากด้วย
แดดร้อนมากภาพอาจจะมองไม่ชัดหน่อย
เฮ้ยทุกคนหัวโต
โอ้หัวโตสุดๆ
โ ozone
อยู่ตรงนี้เข้าไปในนี้ที่ของนางแสงดาวเมื่อกี้
เสียงดาวเหรอ
อยู่ข้างในนั้นนะ
สิ่งว่าดาวต้องอยู่จากที่ไหน
ไปดูเขาดีกว่า
ไม่รู้หรอ
แย่มาก
ตรงนี้อ่ะมันน่าจะ
ใหญ่ที่สุดในย่าน
เฮ้ย ozone เดินไปฝั่งนั้นด้วย
น่าสุด จริงเหรอ
ต้นของโครงการเลยเนี่ย
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ย
ฮะ
ไม่มีอ่ะตรงนั้นอ่ะแต่คิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมี ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนอ่ะทำไมแอบเก่งอ่ะ
จากการเป็นพนักงานธรรมดา
มันน่ามา พี่ฟ้าเจอยังอ่ะ
เมื่อกี้พี่ Unseen ไม่เห็นที่เหรอ
มายัง
ไม่เห็นเหรอเจอแล้วที่พี่ Unseen ไปเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ ที่ไปดูเมื่อกี้ไม่เห็นที่เหรอ
พี่ฟ้ามา
ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
จริงปะ
จริง
เราจะไม่เห็น อยู่หลังประตู
ไม่เห็นนะ เมื่อกี้เห็นเหมือนพี่ Unseen เชียงเงื้อมาดู
ไม่เห็น
แล้วก็น้อง ozone นับอีกแล้วค่ะ เก่งมาก
มาเดี๋ยวให้ดาวเป็นตากล้องบ้างดีกว่า
อ่ะ
เพราะดาวยังไม่ได้เป็นตากล้องเลย
ตากล้อง
อย่าถ่ายให้วินหัวนะจ๊ะ โอเค เอาไปเดี๋ยวตามไปถ่าย ozone ก่อนแล้วเวลา ozone นับถึง5 วิแล้วก็ค่อยมานะ แดดร้อนนิดนึง
ไปอาบแล้วเด้อ
เอาเลยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
พี่จะได้ไปดูแลลูกค้าคนอื่นเขาบ้าง
นะคะ
ถ่ายตรงนี้นะ อุ้ย ozone นับจะเสร็จแล้ว
ยิ้วค่ะ ไปเลย เราจะไปดูน้องโซนกันนะคะ ไปน้องโซนหาเร็ว น้องโซนว่าอยู่ตรงไหน
เฟย์เธอรู้ตัวไหมเนี่ยว่ากำลังจะทำให้วงการเสื่อมเสีย
ต้องเปลี่ยนทิน คนเดียวนะครับ
นี่ค่ะพี่ Unseen โดนเจอแล้ว
โอ้ยกว่าจะแอบได้เห็นผมเมื่อกี้ผมดูอย่างนี้
จะพักยาวเลย
เห็นตัว
โควิดแบบนี้ด้วย
เฮ้ยเขาดูเก่งนะ มา พี่ฟ้า
ตอนนี้เราจะไปหาพี่ฟ้า
ไม่เจอพี่ฟ้า อยู่ในห้องปะ
อย่ารีบตัดสินคนจากการแต่งตัวนะครับเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นแค่เครื่องประดับนอก
ไหนอะ
เต้นอะไรเนี่ย
เฮ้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 ไฟอยู่ไหนเฮ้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 ไม่เจอแพไฟเฮ้เฮ้เฮ้
เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่
นี่นะคะ
ซินว่าซินมีที่แนะนำที่ไฟฟ้าต้องแอบ ห้องน้ำบ้างปะ
ไหนไปดูดิ มีหรือเปล่า
อยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ยทำไมพี่ไฟฟ้าเดินเจอจริงอะ
ซินไม่รู้นะซินไม่รู้ อุ้ยดาวเอาสมิธเลยเมื่อกี้มืดเลยอะ
คือตอนนั้นอะเคย
คุณอันซีน
เล่นกับโซกับแชมเปญแล้วคือตรงนั้นแอบเนียนมากจนคนไทยต้อง
มาเด้อกับค่ะ อัน
เดี๋ยว
ยอมแพ้ก็เลยว่าเฮ้ยที่นั่นดีกว่า
ทำไมกล้องเบลออะขอเช็ดก่อนนะ
ซีนเต้น
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วน่าจะได้บ้างแหละ
พี่ซีนโดนหา พี่ซีนต้องหาค่ะคุณซีนเป็นครับ
เดี๋ยวซินไปตากล้องเหอะนะ
โอเค
ตอนนั้นซินหายไปแล้วไงมา
ต่อไปใครเป็นคนนี้ค่ะ
ต่อไปเราจะเปลี่ยนเกมเล่น
เกมอะไร
ฝึกฮูลาฮูป
เออ
โอ้ยง่าย
ผมเล่นไม่เป็น
แปะแข็งไหมแปะแข็งไหมเอาปะแปะแข็งไหม
พอวิ่งก้มจับมันอันไหมมันจะสั่น
เฮ้ยอย่าเหอะ
แปะแข็งปะ
ก็ดีนะ
แต่กล้องมันจะสั่นไหมล่ะ
แดดมันร้อนนะแต่คนดูอาจจะชอบก็ได้
แต่แบบ ยังไงแต่มันจะแบบว่ามันต้องมีคนถ่ายคนนึงอะ ทำไงดี
ให้พี่ไอซีถ่ายดีกว่า
โอ้ยแล้วฉันก็อดเล่นดีเฉย
งั้นก็ผมถ่าย อยากเล่น
หรือว่าเล่นเกมอื่นคือเราคิดเกมไม่ออกอะตอนนี้
จริงด้วยจริงด้วย
งั้นเอางี้เดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่าว่า ใครเป็นตัวละครไหนบ้าง
ยังไงอ่ะ
นั่งก่อน
หรือว่าจะเล่น The Fire Is Lava
The Floor is Lava น่าสนใจ
เล่นดีกว่า
เอามา The Floor is Lava นะ
พี่ไอซินเป็นคนพูด
ได้มา The Floor is Lava มา The Floor is Lava 1 2 3 4อยู่ไหนอะ5รอดไหมเฮ้ยรอดมาสักไกลเลยอะ มา5แล้วค่ะ
ใส่รองเท้าก่อนดิ
เอาเร็วๆดิ ลงมาลงมาลงมา
ทำไม เดินเล่น
The Floor is Lava 1 2 3 4 5
ดูด้วย
โยคะ โยคะ
ช่วยด้วยเจ็บ
โอ้ยสบายใช่ไหมพ่อหนุ่มโอเคต่อค่ะ The Floor is Lava 1 2 3 4 5ทัน
เจ็บ
โอเค
โอ้ยโซนออกมา
เราสนออกมาแล้ว มาคลิปนี้เวียนหัวแน่นอนเชื่อได้แล้วก็ยาวแน่นอน14นาที15นาทีแล้ว ที่เราเล่นกัน <laughs> ได้ใช้กล้อง15นาทีแล้วนะจ๊ะเฮ้ยนี่บ้านนี้เลี้ยงเต่าด้วยนะ
ทุกคนค่ะดูผีเสื้อสิ
บ้านนี้เลี้ยงเต่าด้วยนะ
แต่นอนเละค่ะนอนเละ
ใช่
มาเอาเต่ามาดูสิ
นอนเละเป็นขี้เลย
ไหนไหนไหนมาดูสิ
ใส่รองเท้าก่อนนะคะ
เต่าเต่าเต่าพาเต่ามาดูหน่อย น้องเขา บ้านนี้เลี้ยงเต่านะจ๊ะ เป็นแบบลูกเต่าอะลูกเต่าเป็นแบบว่า เขาไม่ได้โดนน้ำได้ขนาดนั้นนะคะนี่ไงเดี๋ยวพาฟ้าไปเอาละ มีคนละตัวเลยใช่ไหม มีการตั้งชื่อเต่าด้วยนะสองคนอะ
ดาวทำไมไม่ทำความสะอาดที่ทำแล้วนะ
อันนี้พี่ของพี่ฟ้าชื่ออะไร
ที่น้องปิ๊งโกะ
ปีโป้
ตอนแรก
น่ากินเชียว
น้องแสงดาวตั้งชื่อว่าเยลลี่ก่อนก็เลยจะเอาให้ของจองกันนี่อะไร
ปีโป้เยลลี่ใช่ไหม
อะไรติดอ่ะ
ดู เฮ้ยเยลลี่ปีโป้ปีโป้เยลลี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่น่ารักจังไปเดี๋ยวเราพาน้องไปเดินที่สนามหญ้าไหม
ว้าวว้าวเลย
นี่ไงแดดร่มพอดีเลยแดดร่มพอดีเลยไป
แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปเดินที่ร่มๆได้ค่ะ ว้าย มีนกยูงด้วยนะทุกคน นกแก้วก็มี ใช่ไหม
ปลาก็มี ต้องเอา
นกยูงอยู่ไหนนกยูงเขาอยู่ข้างล่างๆใช่ไหม
อยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนขึ้นมาดูได้เลยนะคะ
จริงเหรอ <laughs> เฮ้ยเขากางปีกออกแล้วทุกคน
เขากางปีกค่ะ
หางไม่ใช่ปีกที่ปีก
น้องจอนไหนอู้
เดี๋ยวเราเฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเรา
แต่มันถอยแต่น้องถอย
อย่าดังเดี๋ยวเราปล่อยน้องเต่าไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูนกยูงกันก่อน
เดี๋ยวนะ
เร็วๆเดี๋ยวเราเดินไปดูนกยูงกันก่อน ทำเหมือนไม่เคยเจอจริงๆเคยเจอนะทุกคน แต่ว่าเราอะอยากให้ทุกคนเห็นอยากว่าแบบว่าเดี๋ยวเราจะพาไปนกยูงอะไรแบบนี้นะคะ ไปเร็ว เสียงดังมาเร็ว
นี่
เดี๋ยวค่อยไปดูเต่าดูอย่าดังอย่าดังอย่าดัง นี่เรามาข้ามบ้านอีกบ้านหนึ่งแล้วนะ ข้ามบ้านคนอื่นแล้วนะ เราต้องอย่าดังเฮ้ยเขากางหางสวยอะ เดี๋ยวเราซูมเอา สวยนะทุกคน
เสาบัง
แต่เราจะต้องแบบว่าเงียบๆไปต้นไม้บัง
มาทุกคนนี้ดิ
เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปถ่ายตอนที่
ต้องค่อยมาข้างหน้า พอมาข้างหน้าเราก็หา
ใช่ เฮ้ยดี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 
ต้นไม้บังอีกแล้ว นี่
เราต้องถ่ายน้องให้ได้ ทุกคนมันต้นไม้บังอ่ะ
ว้าว เห็นแล้วนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยน้องหันหน้ามาหากล้องด้วยน่ารัก
น่ารัก
น่ารัก แต่สีสวยนะจริงๆสีในกล้องไม่สวยอะแต่ว่าสีจริงๆสวยนะ
สวยมาก
สีขาวด้วยค่ะทุกคน
มันเป็นสี
นี่มาดูนกแก้วดีกว่านกแก้วเขาฉลาดเขาชอบเรียงเป็นแถวอย่างนี้
คือตอนนั้นคือยายดาเป็นเจ้าของร้านขายขนมนะอยู่ข้างหน้าคือยายดาสั่งให้เข้าบ้านได้ สั่งให้เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
จริงเหรอเข้าบ้านได้เหรอ
เข้าบ้านต้องยายดา
เอาไปเดี๋ยวเราไปดูเต่ากันก่อนดีกว่า
ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวน้องเดิน
เพราะว่า เดี๋ยวน้องจะ
น้องชอบหายตรงนี้ก่อน
ใช่น้องชอบหายน้องชอบมุดเขาเรียกว่ามุดอะไรนะมุดหญ้ามุดหญ้ามุดอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเข้าไปในรู
มุดหัว
เสียงนกเสียงนก
เล่นเต่า ทุกคน
คือไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรกันดีตอนแรกคือมาซ่อนแอบคือเหมือนกับหลายๆคลิปรวมกัน
ขอด้วย
นี่เขาป้อนอาหารไปที่ร่มๆเลยตรงนี้มันย้อนแสงถ่ายไม่ได้ นี่เอาตรงนี้เอาตรงนี้
นี่มันสามารถป้อนได้ด้วย
น้อง อยากเดินน้องอยากเดิน
น้องไม่กินอ้ำ
แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะดูดิ
เร็ว
ดูฟ้าโอ้ย
อ้ำไม่กินแต่ไปกิน
อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ
สวรส
เสาวรสนี่เด็กๆรู้จักไหม
คือมันไม่ใช่ต้นนี้นะมันคือต้นนั้น
มันคือต้นที่เลื้อยอยู่เนี่ยแต่คือมันเลื้อยจนมาพันตรงนี้เลย
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่าคือต้นสับปะรดอะ
<laughs> ต้นเสาวรส
เฮ้ยกินของตัวเอง
เขามีลำต้นแบบนี้หรือเปล่าไม่มี
ไม่เป็นไร
ไหนปีโป้ไหนเยลลี่เนี่ย
ไม่เป็นไรเราให้ดูเฉย
นี่ เยลลี่ค่ะ
อ้ำ
อ้ำน้องไม่กิน
กว่าเขาจะโตเราเลี้ยงกี่ปีแล้ววะ
เฮ้ยอย่าจิ้มตาน้อง
เยอะ
เยอะเอ๊ะ
เขาไม่โตเลยนะ
มัน
คือมันต้องใช้เวลานานแต่พอโตก็จะหลายปี
ไม่กินทำไมตัวนี้ไม่กินทำไมตัวนี้ไม่กิน ทำไมตัวนี้ไม่กินอ่ะอ้ำเฮ้ยระวังระวัง
มันก็ต้องแบบใช้เวลาหลายปีต่อ
อัน
ระวัง
นี้เป็นเต่าน้ำป่ะเป็นเต่าที่ว่ายน้ำได้ไหมหรือว่าเป็นเต่าบก
ไม่ได้
น้องก็จะไม่ชอบน้ำ
หรือเป็นเต่าบกเป็นเต่าที่แบบว่า
โอ้ยอย่าจิ้มตาน้อง ไม่ใช่
โดนน้ำแบบชื้นๆได้แต่โดนแบบว่าไม่ได้ว่ายน้ำได้
คนถ้าตกแล้ว
ไม่รู้สิแต่น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
น้องกินก่อนอ้ำเร็ว
น้องเขาเหมือนกบแล้วตอนนี้
น้องไม่หิวแน่เลย
น้องไม่หิวเหรอ
แต่กระดองสวยนะตัวเนี้ย
อุ้ย
ตัวนี้กระดองสวยกระดอง
ทุกคนนะคะเราห้ามจับปากน้องนะคะ
เดี๋ยวน้องกัดจะผัวได้นะ
แต่ต้องระวังการจับหัว
แล้วลองก็
อย่าแรงใช่ไหม
กินแล้วค่ะ
นี่แต่ว่าสิ่งอยากจะบอกว่าลายตัวเนี้ยลาย
เนี่ย
กินแล้วไง
กระดองเขาสวยนะ ลายกระดองเขาตัวเนี้ยแบบว่า
กินได้นะ
เลี้ยงแล้วโชคดีแน่เลย เลี้ยงแล้วโชคดีเดี๋ยวก็ถูกรางวัลรางวัลที่หนึ่ง
ทำไมไม่กินหรือยัดเข้าปากกิน
แน่ใจนะ
<laughs> ไม่รู้สิ
อย่าบังคับดิ
ส่วนลายตัวนี้
โอ้เขาด้วยน้องไม่กิน
ไหนลายตัวขอดูลายตัว
มัน
ลายตัวนี้ไม่สวยนะ
ไม่ค่อยสวยน่ารัก
แต่ ก็น่ารัก
แต่เขาน่ารักใช่เขา
คือตัวนู้นมันขาวเอ้ยเดี๋ยวมันกัด
<laughs> ไม่กัดหรอก
เอาไปเก็บเลยนะ
นี่มันนี่
เอาไปเก็บได้เลย
ถ้าเอาใส่ถุง
เฮ้ยเดี๋ยวเราทัวร์บ้านกันก่อนไหม
ทุกคนมันเดินตามอาหาร
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
แข็งแรงดีนะ
ไปกัน ไปกันนี่คือซุปเปอร์แมน
ไปกันเถอะ
เดี๋ยว
ตอนนั้นเราเจอลูกแมวอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวเราขอลาผู้ชมก่อนดีกว่ามัน20 นาทีแล้ว มาปิดคลิปก่อนเร็วมาปิดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยว
ทุกคนไปดูลูกแมวแป๊บนึงก่อนไหมคะ
เฮ้ยปลา
มีปลาด้วย พาให้ดูสัตว์เลี้ยงกันดีไหม
ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาดูสัตว์เลี้ยงให้ทั่วบ้านเลยว่ามีตัวไหนบ้าง
นี่ปลา
นี่คือปลา นี่เวลาถ่ายอย่างนี้เหมือนอยู่ใต้ทะเลจริงๆเลยนะ
มันอยู่เลย
นี่สวยป่ะ
เราต้องเงียบๆมันถึงจะ
ต้นไม้บังค่ะ น่ารัก
ไหนมองกล้องด้วย
มีปลาหางนกยูงด้วยค่ะ
ไหนเหมือนเราทำน้ำนิดหนึ่งสองอุบอุบ
ปลาหางนกยูงมีชื่อด้วยแหละ
ปลาหางนกยูงมีชื่อด้วยค่ะ
มีปลาหางนกยูงเรนโบว์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋
ไหนเอ้ยตัวไหนอ่ะ
ยวหาสีเรนโบว์ก่อน
เฮ้ยตัวนี้สวยอะไรเสือปะ
ไหน กาเล็กซี่ไม่ใช่มีสีกาเล็กซี่ด้วยนะโคตรสวยเลย
มีน้องกาเล็กซี่ด้วยค่ะ
มีทูน่า
เรนโบว์อยู่ไหนเอ่ยแล้วอุ้ยต้นไม้บัง
มีน้องทูน่าด้วย
ไหนเรนโบว์
มีแก๊งปลาด้วยนะมีน้อง
มี
น้องเรนโบว์หาย
เฮ้ย
เรนโบว์
ผมมีแก๊งปลาด้วยนะ
เฮ้ยนี่มันอยู่ตรงนั้น
เนี่ยกาเล็กซี่อ่ะ
ไหน
เป็นรูนะ
ไหนพระอาทิตย์
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ทุกคนค่ะช่วยน้อง
ที่ตักปลาอยู่ไหน
ทำไม
เอามันออก
ตัวอะไรอะ
โอ้จริงด้วยตัวอะไรอ่ะ
ทุกคนค่ะ ช่วยหาพระอาทิตย์หน่อยค่ะ
<laughs> ตัวไหนคือพระอาทิตย์เขาจะรู้เหรอคะ
มันเป็นตัวสี
ออกหน่อยออกหน่อย เออช่วงนี้ไม่เห็นน้องพระอาทิตย์ เนาะ
ตัวไหน
ไหนตัวนั้นแล้วอ่ะ ตัวนั้น
โอ้พี่ว่าจะตักจริงเหรอคะ
ไม่จริง
ระวังตักปลา
ตักปลา
เอามาเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆไปพร้อมตู้ปลาอันแสนสวยก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำไม
ถ่ายน้องแมวค่ะ
คนกินไหมครับอร่อยนะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา พาทัวร์สัตว์ที่บ้านแล้วก็พาทัวร์บ้านว่าบ้านเนี่ยมีห้องไหนบ้างแล้วก็มีอะไรบ้าง
มีนกด้วยครับมีนกมีนกมี
โอเคปะ
อีกาห้องโดด
เดี๋ยวเราจะไม่ให้ดูก่อนว่ามีสัตว์อะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราคลิปหน้า ถ้าใครติดตามนะ ถ้าใครติดตามคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะพาทัวร์
บ้า
สัตว์เลี้ยง แล้วก็บ้านนะ ว่าเอาส่วนมุมที่เราอยากให้ดูดีกว่า
สัตว์เลี้ยงบ้านนี้เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวมานั่งเรียนกับตู้ปลาแสนสวยมาเร็วมา แล้วเดี๋ยวเราจะลากัน
มาแล้ว
มาแล้ว
บ้านนี้สัตว์ทุกตัวมีชื่อ
มาเร็ว
เต่ายังมีชื่อ
มานั่งเร็ว
ซินว่าเต่าหนักแล้วปลามีชื่อ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค
ไอ้พวกแกยังไม่มีชื่ออันนั้นชื่อ
น้องโซนั่ง
แต่เรนโบว์
เจ้าปลาสลิดน้องปลาสลิด
มาเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนที่เด็กๆเนี่ยหายมั่วกันก่อนนะคะ ไป
แต่ภาพยัง
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ให้ช่องอะไรครับ
Unseen&Ozone Happy อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ จากช่อง
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง